อันนี้คุณแม่ยี่เอาข้าวไปใส่ครับเนี่ย
เอาแจกอันเพื่อนค่ะ
เอาแจกไปในห้อย
จ้า
ญาติในห้อยไม่ได้กินข้าวเนาะ
จ้า
โอ้แจกความ
จ้า
นี่อันเดี๋ยวนี้คุณแม่เดี๋ยวเบิ่งข้าวอย่างแท้
มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแล้วก็หมูปิ้ง
หมูปิ้งหมูทอด
โอ้อภินันทนาการจากเจ้าของตลาด
จ้า
กำนันแสงทอง
ทองงาม
เราเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อครับเด้อเนี่ยมื้อนี้มีข้าวเหนียวกับหมูปิ้งเลี้ยง
จ้า
โอ้เอาขอบคุณหลายๆเจริญรุ่งเรืองคุณแม่
จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เช้าวันพฤหัสที่ 18 กันยายน 2568 เลยครับ เช้านี้พาท่านผู้ชมมาที่บ้านหนองขาม ตลาดนัดโคกระบือของกำนันแสงทองเพิ่นที่มี2มื้อเด้อครับมีวันจันทร์กับวันพฤหัส ห้อยสุวิทย์จากหนองบัวแดงได้ หนองบัวแดงแยกสนามนางจะสนซื้อกันนะครับ ได้มาหนึ่งสาวด้วยนี่แม่นางขาวจากเดือนจากปีนั่นนะครับห้อย
ปีกว่าเลย
สูงร้อยที่บ่แม่มอซี่บ่อีหลายเนาะ คือได้หรอมันบ่จะว่าสูงคกยอกอยู่
เดือน6 เดือนแล้ว
เท่าไหร่ครับเนี่ยบอกว่าไว้อะห้อย
ห้องไว้12ครับ
12,000 บ่มีได้มีหรอกเนาะ
ตรงนี้ตรงนี้
พอพี่น้องอยู่ได้ไปเลี้ยงค่อย ต่อเราเลยครับเด้อน่ะมาขอเบอร์ครับห้อย
094 371 9150
ไปต่อเราเลยครับเด้อนี่ เรารับประกันตำหนิครับทำประกันส่งให้น้องห้อยเนาะ
โอ้สันอยู่ด้วย มันนอนย้อนมันนอนจะมาขึ้นแล้วเราจะว่านนี่ นอน
อะไรเนี่ย
ไม่จอยนะครับเราได้มาสี่สาว สี่สาว
สามสาวกับอีก
หนึ่งหนุ่มเตี่ย
หนุ่มหนึ่ง
ตัวเดียวหนุ่มทั้งใดบักหลายอยู่ไกลๆพุ่น ห้อยจอยว่าจังไดนางล้นน่ะ
นางโลดนี่ว่าอยาก25
เราเป็นอะไรนะครับเป็น
ล้นธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
จ้ะ
มันร้อยหรือมันผสมเนาะเนี่ยเนาะ
มันผสม
เนาะ
แม่น
แต่ว่า น้ำเลี้ยงยังบ่ทันเต็มปานใด
แม่นแม่น
เครื่องดำร้อยแปดแปดสี่พุ่นละไปอีหลาน่ะ25เด้อครับว่าไว้ราคาว่าดอกครับ อีหลาน้อยตัวนี้เด้อที่น่ะอีหลาตัวนี้ก็ลูกบ้านๆแล้วเนี่ย
ลูกมันบ้านลูกหัวเซนล่ะมันตายมันเป็นลูกกำพร้าตัวนั้น
โอ้
มันเป็นลูกกำพร้า
อีหลานี่ก็ที่ฮอดขวบแล้วบ่เนี่ยห้อยจอย
แม่นฮอดขวบแล้ว
เท่าใดบุมองว่าครับ
ก็ว่าไว้17
เนี่ย
แม่น
แต่ก็แดงเดียงเราอยู่จะได้ฉีดยาบำรุงหยังให้เขาเนี่ยบ่ครับ
ฉีดเบิดสุดตัวแล้วค่ะเบิดเลยทั้งซีเลย
อ๋อทั้งซี
จ้า
นะครับทีนี้มาให้จอยเบิ่งนางเหลืองดูครับเนี่ยมาคือยืนงามเท่าไหร่เนี่ย โอ้ส่วนเขาเราด้วยนี่แม่
จ้าเป็นเขา
คือดีนิสัยดีแท้ คือที่ฮู้แท้อีหล่าน่ะ ถึงเบิ่งทรงแล้วพุ่น
กะพอได้
เออ นิสัยเด้ หล่าน้อยตัวนี้เท่าไหร่บุญไหนครับ
ว่า 6,500 ค่ะ
16
บ่
โอ้ 6,500 จะซื้อ
6,500 ซื้อ
<laughs> คัน 16 นี่ก็ที่พี่น้องแตกตื่นแล้วเนาะ
ยิ้มพุ่นละ <laughs> ยิ้มพุ่นผู้จะขาย
เจ้าของงัวก็ยิ้มปุ้ยเลยล่ะว่าติ เอาบักหล่าเด้ บักหล่าจ่อยเด้น่ะ
บักหล่าก็ว่า 5,500
55 เอาไปขุนเนาะบักหล่าเนาะ
จ้ะ
อ้วนขึ้นมาก็ที่พอเห็นกำลีกำไรอยู่ดอกครับนะ เพื่อพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยง ค่อยโทรมาต่อเราเด้อครับเด้อนะ ห้อยจ่อยบ้านดงบังติ
บ้านดงบังน้อยค่ะ
เออ มีดงบังน้อย ดงบังใหญ่อีกเนาะ
จ้ะ ดงบังน้อย
ขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับมา
084-826-7405 ค่ะ
มีเราผู้เดียวเด้อครับ เอางัวลงรถนะ สนุกกินหญ้าเลยเนาะ
จ้ะ
หญ้ามันงามครับ นั่นในห้อยเพิ่นยังบ่เอาลง
จูงมาเนาะ จ่อยหัวปวง
อย่างดี
ห้อยสมส่วนหรือบุญส่วน บุญส่วน บ้านหยังก็บ้านเจ้าอะห้อย
ห้วยว่า
ห้อยวงห้วยว่า แล้วเดินทางมาไกลอยู่แล้วนี่ไหม ได้มามื้อนี้หนึ่งสาว
สาวบริสุทธิ์ครับ
อีหล่านี่แม่นโล้นจังไดเนาะนี่เนาะ
ธรรมชาติครับ โล้นธรรมชาติ
โอ้ โล้นธรรมชาติดีครับ เขาเอิ้นสีหยังห้อย
สีเขียว
มันเขียวหม่องใดล่ะ
นี่แหละหัวเขียวแบบนี้แหละ
สีภาษางัวเขาเอิ้นสีเขียวตินะ ครับ โอ้ สีเขียว
คันทับแดงออกแดงอยู่
โอ้ เขียวว่าซั่น สีเขียว สีซอ เราซ้ำขนาดว่าสีซอพร้อม จักเดือนแล้วห้อยปึ้ง
เอาหัวได้ปีได้แล้วครับ
ตำหนิติคนได้ครับ เอา
บ่มีหยังจักอย่างครับ
รับประกัน
รับประกัน
เอามองอยากได้ที่ไหนครับ
อยากว่าไว้ 12,000 ว่าไว้น่าจะได้เท่าใดดอก
ว่า
ครับ
<laughs> ต่อได้ได้ดอกเดียว
ต่อได้ครับ
ที่นี่อ้อมแอมนี่ไปส่งได้
ใกล้ๆ น้ำมันนี่ส่งได้
เออ เพื่อพี่น้องกลับไปเลี้ยง ไกลๆ ถ้าเพิ่นไกลๆ แล้วเพิ่นให้ค่าน้ำมันเท่าเด้
ไปบ่ได้ บ่กล้าไป ย้านตำรวจ
เอ้า ย้านแท้หยังที่ไหน
โอ้ย ตื่นคักกว่าหยังตำรวจเนี่ย
<laughs> เอาเบอร์มาห้อยปึ้งมา
0934283053
อยากได้ไปเลี้ยงค่อยโทรมาต่อเราเด้อครับ เด้อนะ
ครับ
เอาปึ้งใกล้มัน
ครับ ครับ
ร้านนั้นจะนี่เครื่องดำเลยครับนี่ ของพ่อใหญ่ปึ้ง เสี่ยกิจแก้งสนามนางมามื้อนี้ได้มาหลายโต ทั้งหนุ่ม บักหลาน้อยอันนี้เป็นแม่ลูกกันตินะสองตัวนะ
ครับอันนี้แม่ลูกข้างหน้าครับลูกตัวแม่ครับผม
อันลูกแต่แม่ <laughs> เสียคิดได้จากมือแล้วเสียคิดเนี่ยลูกเนี่ย
โอ้ได้ ที่20 มือแล้วล่ะครับ10 กว่ามือแล้ว
โอ้เป็นอันไหนบ้านๆบ่เนี่ยหลาน้อยเนี่ยยังไง
ครับ ครับครับพ่อบ้านๆแม่หัวโลนให้ลูกบดอย่างดีผมได้แหละครับ
แม่หัวโล้นยังดี นะ เออแสดงว่าอีได้พอ
ครับ
เสียคิดเขาหนาวเขาจังได๋นะ
งัวบ่เคยขึ้นรถครับเพิ่งจับมาครับบ่เคยเห็นตลาดจักเทียก็เลยเป็น
อ๋อ สงตื่น
ครับส่งเตือนครับ เดี๋ยว
140พอได้อยู่
ครับ140ขึ้นอยู่ครับ
ที่นี่เขาที่วางเด็กแม่ลูก
แม่ลูกนี่ก็เปิดไว้บ่หลายหรอกครับเนี่ย 15,500ครับเนี่ย
แล้วบักหลาน้อยอยู่ท้ายเพิ่นเด้
ได้สองตัวบักลาน้อยอยู่ไทยนั่น ว่า10,000ครับตัวนั้นน่ะ
อ๋อมื้อนี้ได้มา2คันเด้รถอ่ะ
ครับผม ครับมาสองคันครับมัน
ใส่คันนึงอยู่ไสของค่อยจะมาเก็บรายละเอียด
คันหนึ่งรถเป่าครับคันหนึ่งมารถเป่ามาซื้อครับ
อ๋อรถเปล่า
ถ้าบ่ได้ขายก็ซื้อกลับบ้านพร้อม
อ๋อ อ๋อซั่นเอาเบอร์มาสามารถใส่คิด
ครับผม 0935678198 ครับ
อ่ะพี่น้องอย่าค่อยมาต่อเราได้ครับเด้อเนี่ยใส่คิดมันๆนะครับเด้อขอบคุณอะไร
ครับผม
มาเนี่ย ตัว ถ้าสิพ้นหนีโอ้มัน ยังข้าวหวานน่ะ มองไปมันนั่นไป กับมัน
มื้อนี้ห้อยเราได้มา3ชุด อันนี้แม่ลูกตินะห้อย
แม่นมันเป็นสองคุ้ม
เออเป็นสองคมนั่งเขานี่ใส่ลูกเขาตัวใด ลูกเขาตัวก้มหัวอยู่นี่แต่
ครับ
ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวโอ้ลูกสาวสูงซ้ำแม่แล้วเลยแม่
สมัยแล้วมันผู้เฒ่าเลี้ยงมันบ่ได้ไปทับ
แล้วพานจากตัวเราอีลาเนี่ยพานลูก
แม่มัน สามแล้วครับ
3แล้วต่อไปตัว4เนาะตอนนี้ท้องเขาเด้เป่าอยู่หรือว่าเขา
ต้องเป่าครับเพราะว่า
เป่า
คนเฒ่าเลี้ยง
อ๋อเขาที่ว่างใน2ตัวเนี่ยห้อย
16ครับ
16ตัวเลยเนาะ
ครับ
อ๋อได้เลยครับที่นี่2ตัวยังไงท้ายได้ที่ไหนอีลาเนี่ยท้ายเจนเทินกับ
แม่ลูกกูนี่สาวแปดครับ
อ๋อนี่ก็แม่ลูกแต่
ครับแม่ลูก
อ๋อลูกนี่บ้านๆเลยลูกมีประวัติครับนั่นน่ะ
เอาบ้านไปแล้วครับมันบ่ได้สอบถามประวัติเขามา
จากตัวละห้อยแม่เขาเนี่ยพานลูกอ่ะ
ลูกตัวแรกครับ
อ๋อลูกแรกอีหลานี่ก็หัวใหญ่เลยครับนะ100ที่บน40ขึ้นผมบ่ห้อย
ครับที่ตัวอยู่ครับ
สาวเท่าใดก็
สาวแปดครับ
สาว8ต่อเลยนะห้อยเนาะ
ครับตัวใด
คันบ่ไกลเราส่งให้ มาขอเบอร์ไว้ก่อนครับ
ครับ089
ครับ
โอ้ 0981915739 ครับ
หัวนี่มาจะใส่ครับนะคอนสวรรค์หรือจังก็
ว่าครับกับคอนสวรรค์นี่ครับ
อ๋อคอนสวรรค์อ่ะพี่น้องยังค่อยโทรต่อเราเลยครับแล้วได้มา2โคม เป็นงัวเลี้ยงงัวใหญ่ อันนี้แม่ลูกด้วยครับ2ตัวนะ เตรียมรถปีรี่เลยเด็กก็อยากเบิ่งยากเด้อ งัวนี่ของพ่อพุทธ บ้านโนนสะอาดโนนสูงเปื่อยนะครับตำบลโนนสะอาดคอนสวรรค์ชัยภูมิ
นี่ก็แม่น้อย
อีหลานี่ก็ได้ หูพ่อกระเทินนี่แหละครับเนี่ย
ผู้เฒ่าเลี้ยงมันจ้อยมันบ่ได้ครับ ครับ
งัวสาวสูงกว่าเดียงเราอยู่
16,000คู่นี้16,000
ท้ายก็ดีอยู่ครับ เปิดเท่าใดนะ
เปิดไว้20,000
เอาเบอร์มาได้พ่อมา
086 264 3238
ไปต่อเราเลยครับเด้อพ่อพวด
ต้องเอารถ
จากเดือนจากปีแล้วพอละบักหลาน้อยเฮานะ
ก็ที่บอกเขา3-4 เดือนแล้วเด้
มีลูกอ่อนอยากลงตัวนี้แล้วครับเนาะ จากตัวละพันลูก
ลูกแรกครับ
ลูกแรก อ๋อเราเป็นงัวใหญ่นะพอละเนาะงัวใหญ่เลยลูกอ่อนก็เลยอยากนั่นเนี่ยลงตัวเนี่ยลูกกินนมอยู่บ่ครับแต่นะ
ครับลูกกินอยู่
พอละเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้อัน 22ครับ
เอาสองเป็นงัวเลี้ยงนะครับนะอีหลานี่ก็ที่เป็นมั่นบวกไทยบ่ฮื้อแม่เขาครับได้บ่แม่นบ่140ขึ้นพุ่นแล้วครับเนี่ย
ครับ100
สาวสองเด้อครับ โทรมาต่อเราเด้อครับเนี่ยคันบ่ไก่เราส่งให้ ผมที่ขอเบอร์ไว้เด้อพอละมาเพื่อพี่น้องโทรหา เบอร์โทรศัพท์ครับ
093
ครับ
469
ครับ
6960
พอละจากคอนสวรรค์อ่ะ อันนี้ของ ยายนางนะครับนะผู้น้อย เราเลยมาตัวเดียวมันนะ ที่ได้ขอเบอร์กับ ตามราคาเรา
ตัวไหนมา มานำกัน ไป
พ่อมาเอาเบอร์มา
0833816822 พ่อมา ยังบ่ายังน้อยก็ได้
ตัวนึงเนี่ยพอได้ตรวจซื่อๆ เนี่ย
ถ้ากัน 100 นี่ล่ะ เราหลุดยางมีเราตัว
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง